เกิดเหตุขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะเมื่อชาวบ้านผู้ใช้รถใช้ถนนสายบ้านนาเฉลียงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ต้องประสบเหตุอย่างคาดไม่ถึงเมื่อมีคนนำสายโทรศัพท์มาขึงพาดขวางถนนจนส่งผลให้ชาวบ้านต่างหวาดกลัวและอยากให้ตำรวจจับตัวผู้ก่อเหตุให้ได้โดยเร็วเพราะทุกวันนี้นะคะพวกเขายังต้องใช้เส้นทางนี้อยู่เป็นประจำและก็ไม่รู้ว่าผู้ก่อเหตุต้องการอะไรที่ลงมือทำเช่นนี้
ก็ได้กล้องนี้มีประโยชน์มาก นะครับ ก็พบว่า ก่อนเกิดเหตุเนี่ยก่อนตี 3นิดนึงเดียว ก็มีคนต้องสงสัย
ต้องมาดูกันครับว่าภาพหลักฐานชุดนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจจะสาวไปถึงตัวผู้ก่อเหตุได้หรือไม่ ต้องเร่งมือแล้วล่ะครับ เพราะเหยื่อรายล่าสุดที่พบเป็นเด็กหนุ่มวัย 16 ปี ที่เพิ่งจะถูกสายโทรศัพท์บาดคอไปหมาดๆระหว่างที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมายังบริเวณนี้ และนี่เองจึงเป็นแรงกระเพื่อมให้ชาวบ้านหวาดกลัวภัยร้ายมากยิ่งขึ้น
หวาดกลัวไหมถ้าเห็นเหตุการณ์แบบเนี้ย
ก็กลัวนั่นแล้วใครไม่กลัวมั่งล่ะอย่างเงี้ย
กลัว อืมครับ
คอไม่ขาดก็บุญแล้ว
หญิงคนนี้ยินดีให้ข้อมูลกับทีมงาน หลังมีผู้ประสบเหตุถึง3ราย มาเล่าเหตุการณ์ที่เจอให้เธอฟัง และบอกกับเธอให้ระวังด้วย
เพราะว่ามันบอกว่าไม่อยากไปแจ้งความไม่อยากไปยุ่งยากเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวไอ้นี่ ช่วงเวลาที่จะโดนเนี่ยตี 1ถึงตี 3ยังไม่สว่างนี่นะคะคนแรกเนี่ย จากที่เขาเล่าให้ฟังโดนตรงคอ นะคะตรงคอแต่ยังไม่เข้าลึกมากเพราะว่าเขาชะลอเห็นก่อน มันกระทบกับแสงอะไรสักอย่างนี่แหละ ที่เขาเล่านะคะแต่เขาก็บอกว่าแสบคอนิดนึงเขาว่าอย่างนี้ ที่เขามาหานะคะที่เขามาเล่าให้ฟังบอกว่าให้ระวังด้วยช่วงเนี้ยเขาบอกเงี้ยเราก็ชะล่าใจละ ผ่านไปไม่ถึง2อาทิตย์
แล้วเหตุมันก็เกิดกับเหยื่อรายที่2ผู้นี้ โชคดีที่เขาได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
แล้วโดนอะไรบ้าง
อ๋อพอดีผมมาทำงานอยู่ที่โรงเชือดเรื่องหมูนะครับ แล้วพอดี ผมทำงานเสร็จประมาณตี 3กว่าๆผมจะกลับบ้าน ที่ตลาดนาเฉลียงนะครับ แล้วขี่มาประมาณสักโค้งนะครับ ที่เคสแรก ที่โดนนะครับแล้วก็มี เหมือนมีลวดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับมันติดตะกร้าหน้ารถผม แล้วก็โดนขาผมครับ
แสดงว่าก็ขึงตึงเลยพี่
น่าจะตึงอะครับ เพราะโมไซค์ผมมันต่ำอะครับ แล้วก็ตะกร้าหน้ามันเป็นเหล็ก ถ้าไม่เป็นเหล็กก็คงจะโดนเยอะอะผม
ส่วนรายที่ 3 เป็นชาวบ้านที่กำลังจะออกไปทำไร่ทำสวน ได้รับบาดเจ็บที่หน้าอกเพียงเล็กน้อย เพราะปลายสายที่ขึงกับต้นไม้หลุดตามแรงที่ถูกกระแทก ทั้ง 3 รายไม่ได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่อย่างใด ส่วนรายที่ 4 คือ นายขจรศักดิ์หรือน้องตูน ซึ่งเรียนอยู่ชั้นม.3 ประสบเหตุระหว่างออกมาจากบ้านตอนตี 3
ก็คือผมจะไปออกไปตากยาที่บ้านหัวโตกครับ ผมก็ออกไปตอนตี 3นะครับ ผมก็ค่อยๆขี่ไป แล้วแบบ ไปเจอไอ้สายเคเบิลนะครับ เขาไปผูกไว้กับต้นมะขามเทศแล้วก็ต้นเสาไฟไอ้เสาไฟ แล้วผมก็ขี่ไปโดนครับ
ความรู้สึกปวดแสบปวดร้อนเกิดขึ้นที่บริเวณลำคอหลังน้องตูนถูกสายโทรศัพท์กระแทกใส่อย่างจัง แต่โชคดีเลยครับที่สายได้หลุดลงและความเร็วของรถที่ไม่ได้ขี่มาเร็วมากนักซึ่งเหตุที่เกิดขึ้นไม่ได้ทำลายความมุ่งมั่นของน้องตูนที่จะไปทำงานเพื่อหารายได้พิเศษในครั้งนี้ก่อนที่ผู้เป็นแม่จะมารู้ในภายหลัง
มารู้ตอน 2 โมงสัก 15 นาทีอะจ้ะน้องเลิกงานกลับมาค่ะ
อืม รู้แล้วรู้สึกไงบ้าง
ค่ะ โอ้โฮเห็นลูกทีแรกร้องไห้เลยค่ะเพราะว่ามันเป็นแผลเยอะอะเนาะมันยังไม่ทันได้ใส่ยามากอะค่ะก็ว่า แม่พี่หนูเกือบตายเลยก็เหลียวเห็นคอลูกแล้วค่ะก็บอกพี่หนูไปโดนอะไรมาล่ะลูกพี่หนูโดนมันก็บอกมันพูดไม่เป็นเนาะมันเด็กมันก็บอกว่าพี่หนูโดนสายสลิง ก็เลยบอกว่า พาแม่ไปดูที่เกิดเหตุได้ไหม
7 มีนาคม ในจุดเกิดเหตุก็ยังพบสายโทรศัพท์ที่ผูกติดไว้กับเสาไฟฟ้า ผู้เสียหายจึงรีบเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อให้มาเก็บหลักฐานและตามจับผู้ก่อเหตุให้ได้เร็วที่สุด เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดและข้อมูลจากชาวบ้านที่เป็นประโยชน์ในการมัดจับมือมืดรายนี้
ก็ได้กล้องนี้มีประโยชน์มาก นะครับก็พบว่า ก่อนเกิดเหตุเนี่ย ก่อนตีสามนิดนึงเดียว ก็มี คนต้องสงสัย ออกมาจากบ้าน แล้วก็เดินข้ามถนนไป ใช้เวลาไม่นานนะครับ แล้วก็กลับเข้ามาที่บ้าน กล้องอันนี้เป็นหลักฐานที่สำคัญ
คงเข้าใกล้ตัวผู้ก่อเหตุมากขึ้นแล้วล่ะครับ ระหว่างรอหลักฐานและการสืบสวนตัวผู้ต้องสงสัย ในขณะที่บาดแผลบริเวณลำคอของน้องตูนเริ่มจะหายดีขึ้น
หลังจากนี้ก็ยังออกไปอีกตอนดึก
ครับ เมื่อคืนก็ออกไปครับ กลัวครับ
ระหว่างรอเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบจับตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีน้องตูนก็ยังออกจากบ้านในช่วงเวลาตี 3เหมือนเช่นเคยเพื่อเดินทางไปทำงานพิเศษหารายได้ไปทัศนศึกษากับทางโรงเรียน ซึ่งก็ต้องผ่านจุดเกิดเหตุอยู่ทุกครั้ง แต่โดยปกติแล้วก่อนหน้านี้การไปทำงานพิเศษตากใบยาเส้น นายจ้างจะให้น้องตูนมาทำงานในช่วงหลังเลิกเรียน ในเวลาประมาณ 4 โมงเย็นไปจนถึง 2 ทุ่ม แต่ในช่วงนี้มีฝนมารบกวน จึงต้องเปลี่ยนเวลาเป็นช่วงเวลาตี 3ถึง 8 โมงเช้า ซึ่งน้องตูนทำเช่นนี้มานานแล้วก่อนจะมาพบกับเหตุร้ายอย่างไม่คาดคิด
น้องตูนนี่มาทำงานนานยังคะ
นานแล้วครับ
เป็นไงบ้างเป็นเด็กยังไงบ้าง
เด็กดีครับ
อืมค่ะ แล้ว
ทำงานขยันดีด้วยครับ
อืมค่ะ แล้วให้ค่าจ้างยังไงคะ
พมากก็ได้มากครับ
อืมค่ะ แล้วปกติน้องตูนมาทำได้วันเท่าไหร่คะ
150มั่ง120มั่ง
ในวันเกิดเหตุน้องตูนก็มาทำงานเป็นปกติเหมือนเช่นเคย ทั้งที่ปวดแสบปวดร้อนที่บริเวณลำคอแต่ก็ไม่มีใครรู้เลยว่าน้องตูนเกือบจะถูกสายโทรศัพท์ตัดคอ จนทำงานเสร็จน้องตูนก็เดินทางกลับบ้านตามปกติในช่วงเวลา 8 โมงเช้า เพื่อเตรียมตัวไปเรียนหนังสือเหมือนอย่างที่เคยทำมาโดยตลอด
แล้วตื่นเช้ามาหนูถามลูกว่าพี่หนูพวกหนูจะเรียกกันพี่หนูอะค่ะพี่หนูบอกเจ้าของตากยาไหมพี่หนูน้ำตาตกน้องบอกว่าแม่ถ้าหนูพูดให้ป้าเขาฟังเขาก็ไม่ให้พี่หนูรับจ้างตากยาสิเขาก็ไล่กลับบ้าน หนูยิ่งร้องไห้ใหญ่เลยพี่ เมื่อคืนนี้ก็ไม่หลับหนูก็บอกว่าพี่หนูจะดิ้นรนรับจ้างไปทำไมเยอะจังล่ะลูก แต่ลูกหนูจะไม่ขอตังค์พ่อแม่พี่มันคนโตเหมือนกันออกทหารมา เขาจะไม่ขอตังค์พ่อแม่พวกลูกพวกหนูมันจะหาเอง
ผ่านไปแล้ว2 สัปดาห์เจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถจับตัวผู้ก่อเหตุได้ในที่สุดครับก็คือนายเอกซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่เป็นชาวบ้านอยู่ในบริเวณใกล้กับที่เกิดเหตุนั่นเองเบื้องต้นเขายอมรับว่าคนในภาพวงจรปิดเป็นตัวเขาในขณะที่ตำรวจเข้าจับตัวนายเอกยังอยู่ในอาการเบลอจากฤทธิ์ของยาเสพติดเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหามีสารเสพติดในร่างกายและข้อหาพยายามฆ่า
เหตุที่แจ้งข้อหาพยายามฆ่าเพราะว่ามันเป็นความรุนแรง อย่างมากเลยนั่นโชคดีของไอ้น้องผู้เสียหายเนี่ยนะครับ ที่บาดแผลตรงคอเลย นะครับคอเขียวช้ำ คือถ้า ไม่ขาดหรือหลุดเนี่ยนะครับผมว่า น้องอาจจะเสียชีวิตได้ แต่เขาก็ ลักษณะอาการของเขาเนี่ยก็เหมือนกับคนที่แบบเบลอร์ยาครับนี่ต้องยอมรับว่าพูดคุยเบลอร์ยา นะครับก็ ในเบื้องต้นเนี่ยเขายังปฏิเสธอยู่
ก็คือตอนเนี้ยณตอนนี้คือ
ครับ
เขายังอยู่บ้านเดิม ยังไม่ได้โดนดำเนินคดีอะไรเพราะว่าเขาปฏิเสธ
ครับใช่ อ๋อไม่ครับถูกควบคุมฝากขังต่อศาลวันนี้ครับ
อ๋อถูกควบคุมตัวแล้วใช่ไหม
เอาตัว ควบคุมตัวเอาฝากขังต่อศาลครับ ครับก็ตัวเข้าเรือนจำแล้วนะครับ
อ๋อก็คือโดนดำเนินคดีแล้ว
ครับ โดนดำเนินคดีแล้วครับ
ทั้งๆที่เขาก็ยังบ่ายเบี่ยง
เขาก็ปฏิเสธก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับแต่เรามีหลักฐานชัดเจน
ชาวบ้านก็เริ่มสบายใจมากขึ้นค่ะ เมื่อผู้ก่อเหตุถูกจับตัวได้แล้ว แต่ก็ต้องเฝ้าติดตามว่าเมื่อประกันตัวหรือพ้นโทษออกมาแล้ว ผู้ก่อเหตุจะหวนกลับมาทำพฤติกรรมเช่นนี้อีกหรือไม่ หากยังไม่สามารถเลิกเสพยาได้ก็คงต้องฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการอย่างจริงจัง และครบวงจร ผู้ก่อเหตุจะได้เลิกเสพยาและกลับตัวกลับใจเป็นคนใหม่ เพื่อความปลอดภัยของคนที่อยู่ร่วมสังคมค่ะ
เรื่องจริงไม่น่าจริง อัจฉริยะ ปั้นพระในโลกมืด เรื่องจริงผ่านจอ